ทุกมือนี่ตั้งแต่มีภรรยาเป็นครีเอเตอร์จ้ะ <laughs> เฮ็ดหยังก็ต้องได้ทำคอนเทนต์นะจ๊ะผลไม้ก็มี มังคุดจ้า ของหวานก็เป็นอาหารแกะเนาะอ่อมปลาดุก อ่อมเป็นหมกหม้อเนาะจ้ะ เฮ็ดแต่ละเที่ยก็กินได้เทื่อละหม้อหนึ่ง ปลาดุกสองตัวก็กินได้สามสามมื้อสองคน เฮ็ดแต่ละเที่ยก็กินได้เทื่อละหม้อหนึ่ง ปลาดุกสองตัวก็กินได้สามสามมื้อสองคน จ้ะเลยได้เป็นกินแต่เช้าจ้ะ แซ่บบ่ <laughs> เขาบอกว่า ชีวิตเราบ่ปกติ เพื่อนๆขนมปักบัวนี่ก็ รถพุ่มพวงเนาะจ้ะมาขายหน้าบ้าน วันนี้คืออ่อมปลาดุก อ่อมเป็นหมกหม้อเนาะจ้ะ ค่ะ เฮ็ดเถียงนาเนาะจ้ะ กินข้าวกับยายออจ้ะ ก็เอิ้นขนมหยังก็ข้าวปาดเนาะ ขนมปาดเนาะ ขนมปาด กับขนมปักบัวจ้ะ ยามเช้าๆข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ะ จะอยู่สองตายายก็กินอยู่สองตายายจ้ะเพิ่นนี่ขนมเพิ่น จะรีบไปน้าเนาะ เพื่อนๆขนมปักบัวนี่ก็ รถพุ่มพวงเนาะจ้ะมาขายหน้าบ้าน วันนี้ กินข้าวเช้ากับยายอ่ออีกเด้อจ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายอ่อมี อ่อมปลาจ้ะหมกหม้อเนาะจ้ะจ้ะ ของหวานก็มี กินข้าวเช้ากับยายอ่ออีกเด้อจ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายอ่อมี อ่อมปลาจ้ะหมกหม้อเนาะจ้ะ หน่อไม้ส้มนี่ก็ตาน้มเฮ็ดเองเด้นี่ ฝีมือเฮ็ดหน่อไม้ส้มเอง ยายอ่อก็เป็นคนรีวิวทุกมือนี่ตั้งแต่มีภรรยาเป็นครีเอเตอร์จ้ะ <laughs> เฮ็ดหยังก็ต้องได้ทำคอนเทนต์นะจ้ะจ้ะเลยได้เป็นกินแต่เช้าจ้ะ แซ่บบ่ <laughs> เขาบอกว่า ชีวิตเราบ่ปกติ กินข้าวเช้ากับยายอ่ออีกเด้อจ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายอ่อมี อ่อมปลาจ้ะหมกหม้อเนาะจ้ะ จะอยู่สองตายายก็กินอยู่สองตายายจ้ะวันนี้ตานมเพิ่น จะรีบไปน้าหน่อยค่ะ ปลาหมึกแห้ง กินกับข้าวเหนียวแบบนั้น ครับ ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมดนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ กินข้าวอ่อมปลาดุก อ่อมเป็นหมกหมอนะจ๊ะ น้ำกันเด้อจ้าน้ำเต่า อ่อมป่า หมกหมออ่อมป่าจ้ะ แล้วก็ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่จ้ะเพื่อนๆเพิ่นขนมยังหรอข้าวปาดวะ ขนมปาดเนาะ ขนมปาด กับขนมปักบัวจ้ะปีทุกมือนี่ตั้งแต่มีภรรยาเป็นครีเอเตอร์จ้ะ <laughs> ยังก็ต้องได้ทำคอนเทนต์นะจ๊ะปีทุกมือนี่ตั้งแต่มีภรรยาเป็นครีเอเตอร์จ้ะ <laughs> ยังก็ต้องได้ทำคอนเทนต์นะจ๊ะ ปลาหมึกแห้ง กินกับข้าวเหนียวแบบนั้น ครับ ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมดนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ กินข้าว ยามเช้าๆข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ เฮ็ดเถียงนาเนาะจ้ะ กินข้าวกับยายออดจ้ะผลไม้ก็มี มังคุดจ้า ของหวานก็เป็นอาหารแกะเนาะค่ะ เฮ็ดเถียงนาเนาะจ้ะ กินข้าวกับยายออดจ้ะจ้ะเลยได้แต่งกินแต่เช้าจ้ะ แซ่บบ่ <laughs> เขาบอกว่า ชีวิตเราบ่ปกติผลไม้ก็มี มังคุดจ้า ของหวานก็เป็นอาหารแกะเนาะแต่เช้าจ้ะเพราะว่าตานมจะไปนาเนาะจ้ะ จะไปนาจะไปตัดเบิ่งเพิ่นตัดใหม่สิเอาใหม่มาอยู่ค้าสิมาไว้ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ ขนมปักบัวนี่ก็ รถพุ่มพวงเนาะจ้ะมาขายหน้าบ้าน วันนี้คืออย่าง จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะจ้าเดี๋ยวแยกออกกินข้าวกันเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย น้องไม่สมนี่ก็ตาน้มเห็ดเองได้นี่ ฝีมือเห็ดน้องไม่สมเอง ได้ออกกับเป็นคนรีวิว เพื่อนๆ ขนมปักบัวนี่ก็ รถพุ่มพวงเนาะจ้ามาขายหน้าบ้าน วันนี้ค่ะ เห็ดเถียงนาเนาะจ้ะ กินข้าวก็เยอะออจ้ะน้ำกันเด้อจ้าน้ำเปล่า อ้อมป่า อ้อมปลาดุก อ้อมเป็นมกหมอนะจ้ะ เพิ่นขนมยังก่อนข้าวปาดวะ ขนมปาดเนาะ ขนมปาด กับขนมฝักบัวจ้ะ จะอยู่สองตายายก็กินอยู่สองตายายจ้ะเพิ่นมีขนมเพิ่น จะรีบไปน้าเนาะอ้อมปลาดุก อ้อมเป็นมกหมอเนาะจ้ะ ผลไม้ก็มี มังคุดจ้า ของหวานก็เป็นอาหารแกะเนาะ ยามเช้าๆข้าวเหนียวฮ้อนๆ จะอยู่สองตายายก็กินอยู่สองตายายจ้ะเพิ่นมีขนมเพิ่น จะรีบไปน้าเนาะแต่เช้าจ้ะเพราะว่าตานมจะไปน้าเนาะจ้ะ จะไปน้าจะไปตัดเบิ่งเพิ่นตัดใหม่สิเอาใหม่มาอยู่ค้าสิมาไว้ค่ะ ค่ะจ้ะ ของหวานก็มี เฮ็ดแต่ละเที่ยก็กินได้เทื่อละหม้อหนึ่ง ปลาดุกสองตัวก็กินได้สามสามมื้อสองคน ยามเช้าๆข้าวเหนียวฮ้อนๆน้ำกันเด้อจ้าน้ำเปล่าๆ อ้อมป่าทุกอย่าง จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะจ้าเดี๋ยวแยกออกกินข้าวกันเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย เพิ่นขนมยังก่อนข้าวปาดวะ ขนมปาดเนาะ ขนมปาด กับขนมฝักบัวจ้ะจ้า ของหวานก็มี อ้อมปลาดุก อ้อมเป็นมกหมอนะจ้ะ น้ำกันเด้อจ้าน้ำเปล่าๆ อ้อมป่าปีทุกมือนี่ตั้งแต่มีภรรยาเป็นครีเอเตอร์จ้ะ <laughs> เฮ็ดหยังก็ต้องได้ทำคอนเทนต์นะจ้ะเพิ่นขนมยังก่อนข้าวปาดวะ ขนมปาดเนาะ ขนมปาด กับขนมฝักบัวจ้ะ หมกหม้ออ้อมปาดจ้ะ แล้วก็ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ ของหวานก็มี จ้ะ ของหวานก็มี น้ำกันเด้อจ้าน้ำเปล่าๆ อ้อมป่า ปลาหมึกแห้งย่างเหลือแต่เมื่อวานนี้จ้ะ ทุกอย่าง จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะจ้าเดี๋ยวแยกออกกินข้าวกันด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย อ้อมปลาดุก